สวัสดีครับ วันนี้นะครับ EA Eternal นะครับก็จะมาสอนวิธีการถอนเงินนะครับจากทางโบรกเกอร์ Vantage นะครับซึ่งวิธีการถอนเงินนะครับมันสามารถถอนได้ 2 ช่องทางนะครับก็คือช่องทางแรกเนี่ยบนเว็บไซต์ของทางโบรกเกอร์ Vantage เขาตัวอีกอันนึงนะครับผ่านทางตัวของแอปพลิเคชันของเขานั่นเองนะครับก็ล็อกอินให้เรียบร้อยก่อน ซึ่งเมื่อเข้ามาหน้าเว็บไซต์แล้วนะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยล็อกอินเสร็จปุ๊บมันจะขึ้นมาหน้าต่างนี้ แต่ถ้าเกิดท่านใดขึ้นมาแล้วไม่ได้โชว์หน้าต่างนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าบางท่านเนี่ยมีบัญชี rebate เนาะก็คือมีบัญชีที่เป็นบัญชี IB นะครับก็อาจจะไปโผล่อีกหน้าหนึ่งนะครับ แต่ว่าให้ทุกคนมาเลือกตรงหัวข้อ Client นะครับ มันก็จะขึ้นโชว์ว่าโอเค ฉันเนี่ยมีบัญชีอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็มีการซื้อขายมีการเทรดกันอยู่นะครับ ซึ่งเราใช้ EA Trade อยู่แล้วเราก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรนะครับ ให้ทุกคนมาที่หัวข้อของการถอนเงินนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเข้ามาหน้าถัดไปปุ๊บเขาก็จะถามนิดหน่อยนะครับว่าตัวของบัญชีเนี่ยคุณต้องการถอนบัญชีไหนนะครับ ก็เลือกบัญชีที่ต้องการถอนเงินจากบัญชีเทรดของเราออกมานะครับ ผมเลือกบัญชีนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่ามีบัญชีเดียว ซึ่งอันนี้เนี่ยผมจะขออนุญาตลองถอนเป็นสัก3,000 เหรียญนะครับ ก็ let's say ประมาณ 100,000 กว่าบาท 100,000 นิดๆนะครับ ตามเรทค่าเงิน 3,000 เหรียญนะครับ 3,000 เหรียญจริงๆอ่ะ อันนี้มันคือหน่วยสังเกตนิดนึงนะ ด้านหลังเนี่ยเขาเป็นหน่วย USD นะครับ เราก็ต้องเบิ้ลศูนย์ไปอีกนะครับ ก็จะเป็น 300,000 เซนนะครับ เบิ้ลศูนย์อีก 2 ตำแหน่งเท่านั้นเองนะครับ ไม่ยากอะไร จากนั้นนะครับให้กดดำเนินการต่อได้เลย อันนี้ก็รอระบบเขาสักครู่นะครับ ถ้าเกิดทำบนเว็บไซต์บ้านใครเน็ตแรงๆ ก็จัดได้เลยนะครับ โอเคนะครับ เขาจะถามนิดหน่อยนะครับว่าสำหรับบัญชีนี้เนี่ยถ้าเกิดถอนมาเนี่ยจะถูกหักเท่าไหร่ ซึ่งอันนี้เราไม่ถูกหักเนาะ เขาจะแจ้งอยู่ว่าไม่ถูกหัก ก็คือ0เครดิตนะครับ ก็กดตกลงต่อไปได้เลยนะครับ เมื่อเราเข้ามาหัวข้อนี้แล้วนะครับ ก็จะมีสอบถามเราเพิ่มเติมว่าเราต้องการถอนเงินเนี่ยไปช่องทางไหนอะไรยังไงต่อนะครับ ซึ่งนะครับมันจะมีหัวข้อให้เลือกนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรามีการกรอกข้อมูลไปแล้วนะครับ ก็สามารถกดซ้ำได้เลยนะครับ มันจะมีเด้งขึ้นมาอีกนิดหน่อย อันนี้คือผมกรอกไว้แล้วนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมขออนุญาตเซ็นเซอร์แล้วกันนะครับ บางส่วน ก็คือถ้าเกิดว่าเรากรอกไว้แล้วเนี่ย ก็สามารถที่จะกรอกประมาณนี้ได้เลยนะครับ ที่อยู่สาขาอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งแต่เดี๋ยวผมเนี่ยจะกรอกอีกอันหนึ่งนะครับ เพิ่มบัญชีธนาคารเพื่อทำเป็นตัวอย่างให้กับทุกคนดูนะครับ ธนาคารเนี่ยมันก็จะมีของทางแบงก์ไทยทั้งหมดนะครับ เราก็เลือกว่าเรามีเปิดแบงก์อะไรอยู่นู่นนี่นั่นนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเปิดเป็นของ SCB แล้วกันเนาะ SCB ชื่อไทยสยาม ก็หาก่อนนะครับ ไทยสยามเดอะสยามนะครับ สาขานะครับ ถ้าเกิดเราเปิดในกรุงเทพก็ Bangkok ไปได้เลยนะครับ เราก็ติ๊กกดจดจำมาด้วยนะครับ เผื่อในอนาคตครั้งหน้าเนี่ยเราจะมีการถอนเงิน ก็สามารถเลือกบัญชีได้เลยนะครับ ว่าเราจะถอนช่องทางไหนนะครับ โอเค เราก็กดถอนตอนนี้ได้เลยนะครับ จากนั้น โอเคนะครับ เท่านี้นะครับ เราก็จะได้จำนวนเงินที่เรากดถอนแล้วเนาะ เมื่อกี้อยู่ในหน่วย อ้าว เงินเข้าแล้ว เห็นไหมครับ เมื่อกี้ทางซ้ายมือ ทางขวามือ เรากดถอนปุ๊บ เงินเข้าปั๊บเลยนะครับ เมื่อกี้ก็เรียบร้อยแล้วเนาะ อันนี้คือวิธีการถอนเงิน ซึ่งถ้าเกิดว่าท่านใดมีคำถามก็สามารถที่จะคอมเมนต์หรือว่าทักมาสอบถามทาง LINE Official ของเราได้ ก็ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านมากนะกันนะครับ ที่ติดตามแล้วก็รับชมจนจบนะครับ ยังไงก็ฝากคอมเมนต์กดไลค์ให้ด้วยนะกันนะครับ